Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules. So
บอกเลย
อืมถ่ายคลิปดีไหมลูกน่ะ อืม
มีสองชั้นนี่ก็มีสองชั้น
อืมถ่ายคลิปให้ผู้ชมดูดูกันเนาะ
โอเคก็ได้ ทุกแต่เมื่อกี้ทุกคนถ่ายไม่ทันเราทาแป้งกับ นี่ไปแล้ว สิ่งที่เราลืมมากๆมีไว้ทำไมคะ ลืมนะคะตั้งแต่ก่อนเริ่มถ่ายคลิปก็ลืมค่ะ คือเรายังไม่รู้เลยว่าแม่ถ่ายคลิป แต่ แม่ไม่ได้บื้อแต่เราบื้อเอง แล้วอุตส่าห์เอานี่มา เราไม่ใจ แล้ว แล้วก็ถ่ายคลิปไปแล้ว
ใส่ไปเลย
ใส่ก็ได้ อือ
อ่า
โอเค เอามาเพื่อ เรียบร้อยแล้วก็เออทา สีสวยไหม
สวยค่ะลูก
หนูทำเองวู้ เจอมัน แม่ ทำไมตามันสูงขึ้นไปยันคิ้วเลยอะ ตาไปยันคิ้วเลยทุกคนช่างมันเถอะนะทุกคน ใส่แมสไม่ใส่แมส
ให้ ใส่ใส่ใส่ให้มันเสร็จตาใส่ให้มันเสร็จ
ไม่มีใครเห็นค่ะ เพราะว่า นี่ ปัดแก้มนอกจากจะมีอันใหญ่แล้วนะคะอันนี้มีหลายสี
อ่าให้ออกมาเป็นผู้เป็นคนฮะ
อันนี้มีหลายสี
รีบๆแต่งให้ออกมาเป็นผู้เป็นคนกันแล้วกัน
รู้แล้วอันนี้เป็นหลายสีแล้วอันเนี้ยก็เออเออ เออนี่อันนี้เป็นอันเล็ก อันนี้เอาไว้ เออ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 อะไรนี่ เราก็จะใช้ตัวนี้แม่ว่าแม่จะให้หนูใช้ สีชมพูหรือสีนี้หรือว่าจะใช้สองสีนี้ สีไหนดีคะ
อืมสีไหนก็สวยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่เอาไหน
สีชมพูวะ
หนึ่งสองสามสี่
สี
นี่ สองกระจก โอ้ มันเหมือนลิง ลบออกไปจากหน้าฉัน ตัดค่ะ
ปัด
ทุกคน เป็นทิชชู่เปียก ออกยัง อุ๊ เออน่าจะ ออกเป็นที่เรียบร้อย เอาปากออกด้วย ไม่มีสีเพราะเราทา เขาไม่ได้จับ
อืม
โอเค เรียบร้อยแล้วก็เช็ดมือ โอ้ โอเคไม่เป็นไร ทำไมช่องเรามัน ไม่สำเร็จสักที ตอนนี้หลังกล้องแม่กำลังหัวลุกเป็นไฟ
<laughs>
แล้วว่าสีนี้มันเข้มเกินไปมันไม่เหมาะนะ เราควรจะเอาสีนี้ก็พอนะแม่เลือกสีให้หนูกินนะ ถ้าสีนี้มันก็จะอ่อนเกินไปอันนี้ก็จะเข้มเกินไปนั้นเราเอาตรงกลางเลยสอง
ผสมกัน
สีดำบอยอยู่ สวย กระจกมัวมาก กระจกมัวมาก ได้อยู่ไหม ได้ ได้อยู่ไหม
อืมได้อยู่
นะ ต่อไป เรา ก็จะมา อ๋อ รู้แล้ว เราจะมาอุ้ยเปิดไม่ออกอ่ะเปิดผิดด้านอีก เพลงซ่าโชมู เราจะลองใช้ทั้งหมดเลยนะคะ
เนี่ย พอแล้วมั้งลูก ทาลิปได้แล้ว
อย่าเพิ่งค่ะไฮไลท์ก่อนค่ะ
<laughs>
เหลืออีกสามอย่างค่ะ ได้อยู่ไหมคะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นลิง
โอ้โห
ขนตา
เออเดี๋ยวติดค่ะ ไม่ต้องห่วง เก็บ อันไหนใช้ไปแล้วก็ไว้ฝั่งนี้ เหลือ ยังไม่หมด ไม่ใช่ต้องใช้นี้ นี่สภาพโอเคสภาพได้อยู่ อือหือ อาริกาโต เราขอส่องกระจกบานใหญ่นะคะไม่ต้องตามถ่ายค่ะ อ่าค่ะ โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โห ว้าว สวยสวยงาม โอ้โห ไรดั้งสวยไหมคะ ไรดั้งสวยไหม
<laughs> นึกว่าหน้ามอมไปชนกับอานมา
สู้ ไม่พอใจ ต่อไปนะคะเรา จะมาทาลิป กินพีช กินพีชปิดไว้ พีช พอเขาไม่ได้จ่ายเราก็ปิด อุ้ยหอมพีชมากเลยตะกล้องดู ตะกล้องดู
อืม
หอมพีชมาก ต่อไปก็จะไปกินแตงโม เหมือนแตงโมเลยอ่ะ โดนจมูกของจริง ต่อไปนะคะเราก็จะใช้ลิปตัวนี้ ขอเกลี่ยให้มันทั่วปากก่อนนะคะทำแบบนี้ ตัดก่อนค่ะ พร้อมยังทุกคนยิงยิงโอเคต่อไปอันนี้คือกาวติดขนตาและนี่คือขนตาเรามาแกะขนตากันเราจะรีบไปอย่างรวดเร็วเพราะตอนนี้แปดนาทีแล้วนะคะตอนนี้เราก็ต้องรีบไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าแม่ตื้อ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 เนี่ยเราอย่างมากเลยนะคะตอนนี้เราก็จะมาติดขนตาก่อนนะคะแล้วโอเคโอเคแล้วก็ใส่กาวเดี๋ยวเราค่อยใส่กาวนะคะโอเคเริ่มเลยค่ะเราจะเราจะมาตัดแล้วค่ะสามสองหนึ่ง โอเคทุกคนเราก็ติดข้างหนึ่งแล้วนะคะต่อไปอีกข้างหนึ่งเลยอย่างรวดเร็วทันใจสามสองหนึ่ง ไม่ตัดละคุณนะข้างหนึ่ง โอเคทุกคนสวยไหมคะเหลือแค่เอานี้ออกนะนับสามสองหนึ่งไป อืมสวยไหม
มาใกล้ๆสิ
ตัด ตัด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  โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งที่ยิงด้วย บ๊ายบายนะทุกคน
ขอบคุณที่ดูคลิปมาถึงตอนจบนะคะทุกคน บ๊ายบาย